ครับก็สวัสดีกับช่องเขยสกลด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา ผูกท้ายลูกดอกครับผม จะมาผูกท้ายลูกดอก นี่นะครับ ผูกท้ายลูกดอกสำหรับจับนะครับ จับแล้วดึงเพื่อไม่ให้มือลื่นนะครับ พอดีว่าเพื่อนๆถามมากันหลายคนครับผม ทำให้ดูหน่อยนะครับ ก็ เพิ่งมีเวลาครับผมเลิกงานมาเพิ่งมีเวลาครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับมันกันลื่นครับกันลื่นได้ดีครับผม จับประมาณนี้นะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับผม อุปกรณ์ก็มี ตามนี้นะครับผม นี่ครับเป็นเชือก น่าจะบ้านเราก็เชือกไนล่อนนะครับผม ก็เอาเส้นพอประมาณครับ ชอบขนาดไหนก็ใช้ได้หมดครับผม กาวร้อนครับผม ต้องเตรียมกาวร้อนเตรียมครีมตัดเตรียมไฟแช็ก ครับ เริ่มเลยนะครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากมายผมก็ พันเข้าท้ายเลยนะครับอยากได้ ใหญ่แค่ไหนอยากได้ ยาวแค่ไหนก็ ก็พันเอาเลยนะครับ ผมก็จะเอาประมาณ จับพออยู่ครับผมก็จะเอาแค่พออยู่ครับ พันกี่รอบก็พันไปนะครับแล้วแต่ความชอบของเราครับผม แต่ใหญ่มากก็ไม่ดีนะครับเอาพอประมาณครับผม ประมาณนี้ครับ กล้องก็ไม่ซูมครับผม พันไปเรื่อยๆครับ เอาจนจนตัวเองพอใจนะครับจับแล้ว คิดว่ามันอยู่มือครับผม นี่นะครับ ของผมก็จะ พอใจอยู่ประมาณนี้ครับ ได้ ได้ระยะ ความโตที่เราต้องการนะครับ ตาไปเลยครับ กาวร้อนครับ ใช้กาวร้อนทาไปเลยครับ ตัวนี้ผมเป็นตัวทาถ้าเป็นตัวหยอดจะดีกว่านี้ครับมันจะซึมเข้าเลยครับ ง่ายๆครับผม ถ้าเป็นตัวหยอดมันจะเข้าซึมเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นที่ทา ยากหน่อยครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ตัดครับ ตัดแล้วก็ เก็บปลายนี่หน่อยนะครับ เอาไฟแช็กลนครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับ ส่วนตรงนี้ผม ไม่ ส่วนตรงนี้ผมไม่ได้ผูกเชือกนะครับ ผมใช้เกี่ยวกับ สาย สายอยู่หน้าลอกเลยนะครับ ใช้เงื่อนกระตุกเกี่ยวเลยครับ โอเคครับ นี่ก็จบแล้วครับ จับก็ไม่ลื่นนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ดูลูกที่ เสร็จแล้วนะครับ นี่แล้วแต่ขนาดชอบขนาดไหนก็ทำเอาครับ ทำเองทั้งหมดนะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปทำดูนะครับ วิธีง่ายๆบ้านๆครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม